สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะกล้องระดับนะคะยี่ห้อ PENTAX นะคะ รุ่น เอ พี สองแปดหนึ่ง ค่ะ สำหรับกล้องระดับยี่ห้อ PENTAX นะคะ รุ่น เอ พี สองแปดหนึ่ง นะคะ ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะมีกำลังขยายอยู่ที่ ยี่สิบแปด เท่าค่ะ สามารถส่องได้ไกลนะคะ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรค่ะ จะมีค่าตัวคูณคงที่นะคะ หนึ่งร้อย ค่ะ ระยะมองเห็นภาพใกล้ชัดสุดนะคะ ไม่เกิน ศูนย์จุดสี่ เมตรค่ะ จะมีระบบอัตโนมัตินะคะ บวกลบ สิบห้า ลิปดาค่ะ อ่านค่ามุมโดยตรงนะคะ หนึ่ง องศานะคะ ตัวนี้นะคะจะมีระดับน้ำฟองกลมมีความไวนะคะ อยู่ที่ แปด ลิปดาต่อ สอง มิลลิเมตรค่ะ มีโครงสร้างกันน้ำนะคะ ไอ พี เจ็ด นะคะ ส่วนประกอบตัวกล้องนะคะ ก็จะมีฐานกล้องนะคะ ฟุตสกรูสำหรับปรับลูกน้ำฟองกลมค่ะ จานองศานะคะ จะมีขีดกำกับบอกทุกหนึ่งองศานะคะ ตัวนี้จะเป็นเลนส์สองเส้นสายใยค่ะ เลนหยาบนะคะ ตัวปรับโฟกัสค่ะ ตัวปรับซ้ายขวาแนวราบนะคะ กระจกสองลูกน้ำฟองกลม แล้วก็ลูกน้ำฟองกลมนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมสินค้าได้ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน นะคะ ร้านของเราจะตั้งอยู่ในโครงการบิสโซค่ะ ซอยบางนาตราดที่ สาม หรือว่าโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สาม สี่ห้าสี่สอง ค่ะ ขอบคุณค่ะ